ที่นี่ narathiwat เขต สอง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ narathiwat เขต สองนะคะซึ่งเป็นรายการที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ของสพป narathiwat เขต สอง ดับเบิลยู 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 ดอท narathiwat สอง ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะวันนี้รายการของเราจะคุยกันถึงเรื่องการเตรียมการจัดงานมหกรรมวิชาการของสพป narathiwat เขต สองนะคะโดยมีผู้ร่วมรายการค่ะท่านแรกค่ะท่านเป็นรองผู้อำนวยการซึ่งรับผิดชอบกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษารวมถึงรับผิดชอบพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกด้วยท่านรองนุกุลชูนุ้ยนะคะค่ะและท่านที่สองนะคะท่านเป็นศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานมหกรรมวิชาการค่ะคุณปัทมวดีขันชัยนะคะหรือว่าสน.พิดะที่เราเรียกกันนะคะวันนี้ถามท่านรองเลยค่ะว่างานมหกรรมวิชาการของสพป
ครับ
narathiwat เขต สองของเราปีนี้เราจะจัดเมื่อไหร่แล้วรูปแบบของเราจะเป็นยังไงคะท่านรอง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา narathiwat เขต สอง ของปี ห้าหก ในปีนี้นะครับเราใช้ชื่อว่าสุดยอดเด็กไทยร้อยใจให้เป็นหนึ่งนะครับซึ่งเรากำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในการจัดของเราในปีนี้ก็จะมีรูปแบบเน้นหนักไปในเรื่องของการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการของนักเรียนนะครับโดย เราจะไปใช้สถานที่ที่โรงเรียนทั้งหมดนะครับโดยโรงเรียนแรกที่เราจะใช้คือโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะครับเพื่อเป็นสถานที่หลักในการจัดแข่งขันทักษะทางวิชาการและก็เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีเปิดด้วยนอกจากที่โรงเรียนบ้านสุไหงโกลกแล้วก็จะมีที่โรงเรียนบ้านสรายอและนอกจากนั้นก็เราขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่จากเทศบาลก็คือโรงเรียนเทศบาลสามและเทศบาลสี่เพื่อเป็นสถานที่ในการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการของนักเรียนในปีนี้ด้วยครับ
ค่ะสี่สนามนะคะปีนี้ที่เราใช้สี่โรงเรียนส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการประกวดทักษะความสามารถของนักเรียนแล้วรวมไปถึงการแสดงผลงานของครู
ครับ ครับ
และนักเรียนด้วยนะคะแต่ว่าในปีนี้ค่ะท่านผู้ชมคะถือได้ว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็น่าจะทำให้การทำงานของแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยสะดวกมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้โปรแกรมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะซึ่งวันนี้พี่ดะก็ถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบนะคะท่านรองอยากให้พี่ดะได้พูดถึงโครงการหรือว่าโปรแกรมนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็โปรแกรมการจัดการระบบการแข่งขัน ทักษะวิชาการของนักเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สพฐเป็นคนกำหนดนะคะว่าให้ทุกเขตพื้นที่ได้เข้ามาใช้ โปรแกรมของงานศิลปหัตถกรรมซึ่งสพฐเป็นคน ให้ครูนะคะที่อยู่จังหวัดเชียงรายเป็นคนเขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ได้กำหนดให้ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วนั้นให้ทาง สงขลาเขตสามและภูเก็ตเป็นผู้นำร่องทางภาคใต้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ก็เลยกำหนดให้ทุกเขตได้เข้าร่วมใช้ ระบบนี้นะคะก็คือ เป็นระบบการจัดการข้อมูลตั้งแต่ระดับศูนย์โรงเรียนนะคะตั้งแต่โรงเรียนจนถึงระดับเขตพื้นที่นะคะข้อมูลนี้สามารถจะลิงก์กันบนระบบเครือข่าย
อืม
นะคะคือจัดการข้อมูลได้ดีได้ดีกว่า ทุกทุกอย่างตั้งแต่รายชื่อนักเรียนรายชื่อผู้ควบคุมแล้วก็
ค่ะ
รายชื่อของคณะกรรมการทั้งหมดเขาจะจัดระบบข้อมูลอยู่ในที่เดียวกันทั้งหมดแล้วก็ทีนี้ในการแข่งขันเนี่ยเมื่อส่งรายชื่อนักเรียนกับครูผู้ควบคุมโรงเรียนเป็นคนบันทึกข้อมูลเข้ามาใช่ไหมคะพอบันทึกข้อมูลเข้ามาแล้วโรงเรียนก็สามารถที่จะตรวจสอบด้วยตนเองได้นะคะว่ารายชื่อที่เขาบันทึกมาเนี่ยถูกต้องไหมมีการแก้ไขไหมตรงนี้สามารถตรวจสอบได้และที่สำคัญก็สามารถที่จะพิมพ์พิมพ์บัตรบัตรผู้เข้าร่วมแข่งขันกับ
ค่ะ อืม
บัตรผู้ครูผู้ควบคุมเนี่ยนำมายื่นณวันแข่งขันได้นะคะส่วนในระบบของเขตพื้นที่เขตพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะประกาศผลการแข่งขันณวันที่แข่งขันได้ทันทีเมื่อเมื่อแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วแล้วบันทึกคะแนนแล้วก็สามารถที่จะประกาศแล้วก็โรงเรียนก็สามารถที่จะไปพิมพ์เกียรติบัตรจาก
ค่ะ
ที่เขาประกาศผลเนี่ยค่ะว่า
อืม
ได้ได้รวดเร็ว กว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราใช้ระบบการจัดข้อมูลโดยใช้คนเป็นคนระบบจัดการข้อมูลทั้งหมดทำให้เกิดความล่าช้าแล้วก็ผิดพลาดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าโปรแกรมนี้จะช่วยให้ดีขึ้นยังไงบ้างคะท่านรอง
ครับสำหรับโปรแกรมดังกล่าวที่สพฐสร้างขึ้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในในปีนี้นะครับโดยสิ่งที่มัน ให้ ให้ประโยชน์ที่เห็นชัดเจนก็คือว่า หลังจากที่ในแต่ละทีมที่ ส่งเข้าแข่งขันแล้วนะครับแล้วก็ผล จากการให้คะแนนของคณะกรรมการ เมื่อกรรมการให้คะแนนเสร็จแล้วเนี่ยคะแนนจากกรรมการถือว่ายังไม่ประกาศผลแต่อาจจะเป็นการบอกกันภายในนะครับ
ค่ะ
เมื่อผลจากมือกรรมการส่งมาให้คณะกรรมการฝ่ายบันทึกผลซึ่งฝ่ายบันทึกผลก็จะนำคะแนนที่ได้จากกรรมการเนี่ย
อืม
บันทึกลงมาในโปรแกรม เมื่อคะแนนนี้บันทึกเมื่อไหร่นั่นคือการประกาศผลอย่างเป็นทางการที่
ค่ะ
ทุกโรงเรียนนะครับ หรือทุกศูนย์เครือข่ายที่มีคะแนนของนักเรียนผ่านตามเกณฑ์เหรียญทองก็ดีเหรียญเงินก็ดีหรือเหรียญทองแดงและก็เข้าร่วมก็ดีเนี่ยโรงเรียนสามารถปริ้นเอาเกียรติบัตรได้ทันทีเลยนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะค่ะ
การอำนวยความสะดวกที่ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายจากปีที่ที่แล้วมาที่เราดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ แล้วในขณะเดียวกันโรงเรียนเอง ผู้ควบคุมเอง เหมือนจะรู้ข้อมูลกันหมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะรู้กันหมด อันนี้มันก็จะทำให้การติดตามผลการแข่งขันเนี่ย มันก็สามารถที่จะติดตามได้ทันทีมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ขอถามพี่ดาอีกนิดนึงว่าในส่วนของเขตค่ะ พอรู้เรื่องของโปรแกรมนี้เราได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้เราได้ดำเนินการ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราเสร็จสิ้นในการอบรมเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ครั้งแรกเราเรียก เรา แต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้ดูแลระบบก่อนนะคะ
อืม
ระดับเขตพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ระดับเขตพื้นที่กับระดับเครือข่ายอำเภอนะคะ เราตั้งคณะทำงานสอง
อืม
สอง สองคณะขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ดูแลระบบในระดับเขตพื้นที่ จากนั้นเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมกับศูนย์เครือข่ายของโรงเรียนทั้งหมด สิบหก ศูนย์นะคะ เมื่อเมื่อวานนี้นะคะเราเราได้อบรมให้กับศูนย์เครือข่ายไปแล้ว
ค่ะ
และวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราให้ความรู้กับโรงเรียนในการใช้โปรแกรมนี้ เพื่อโรงเรียนได้นำไปใช้ทุกโรงนะคะ ได้ถูกต้องแล้วก็เป็นเป็นการลดภาระงานค่ะ
อืม ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ แต่วันนี้น่าจะไม่ใหม่แล้ว เพราะว่าทุกคนเข้าใจ แต่ว่าในส่วนของเขตกับโรงเรียนเนี่ย ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเราจะมีการติดต่อกันยังไงบ้างคะ ให้ช่องทางไว้ยังไงบ้าง
เราให้ช่องทางในการติดต่อก็คือ เอ่อ เรากำหนดระยะเวลาในการ บันทึกข้อมูล
ค่ะ
ระดับโรงเรียน
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันที่เราจะเปิดระบบให้ใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา
ค่ะ
โรงเรียนจะต้อง เอ่อ บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้เข้าร่วมแข่งขันที่เป็นตัวแทนระดับศูนย์เครือข่ายนะคะ ที่แข่งขันจากระดับศูนย์เครือข่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ บันทึกข้อมูลให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา เราถึงจะทราบว่าวันณวันนั้นน่ะโรงเรียนเมื่อส่งข้อมูลมาแล้ว โรงเรียนจะมีปัญหาตรงนั้นในการบันทึกข้อมูลตรงนั้นหรือไม่ แล้วโรงเรียนถ้าสมมติว่าปัญหาเกิดขึ้น ก็โรงเรียนก็สามารถที่จะติดต่อผู้ดูแลระบบระดับอำเภอได้ทันทีค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ติดต่อกันคุยกันนะคะ ซึ่งการทำงานเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้งานมหกรรมวิชาการมีข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คงจะลงขอถามท่านรองนะคะ เวลาเราก็เหลือไม่มาก
ครับ
อยากจะให้ท่านรองได้ช่วยลงรายละเอียดนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการแข่งขันทักษะความสามารถทางวิชาการของนักเรียนเนี่ย
ครับ
ในปีนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะเน้นหนัก เพราะว่าเป็นเวทีสำคัญของเด็กๆ ซึ่งเป็นบุตรหลานของท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เรามีกิจกรรมประกวดแข่งขันอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนของเราในปีนี้นะครับภายใต้ชื่อที่ว่าเนี่ยสุดยอดเด็กไทยร้อยใจให้เป็นหนึ่งเนี่ย ปีนี้เราจัดทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิจกรรมในสิบเอ็ดกลุ่มสาระวิชานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับ เราก็คัดเลือกมาจากจำนวนกิจกรรมของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราก็กำหนดจัดในจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบกว่ารายการเหมือนกันนะครับซึ่งในการส่งเด็กนักเรียนที่เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่เพื่อไปแข่งขันสุดยอดของความเป็นเด็กไทยตั้งแต่ระดับภาคจนถึงระดับประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่น่าดีใจและก็ขอชื่นชม กับทุกโรงเรียนที่ช่วยกันดูแลส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน มีความเป็นเลิศนั้นนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณหลายๆโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยเราส่งไปสิบสองรายการ
ค่ะ
แล้วเราเราได้เหรียญทองมาห้ารายการได้เหรียญเงินหกรายการนะครับซึ่ง
ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ครับถือว่าสุดยอดมาก
ค่ะ
แต่สำหรับปีนี้นั้นโดยการนำของท่านผอ.เขตท่านผอ.ธวัฒน์ท่านบอกว่าในปีนี้นะครับเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนลงทางเขตก็จะสนับสนุนงบให้โรงเรียนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยงบที่เพิ่มให้มากขึ้นเนี่ยก็คือ งบที่ได้มาจาก การจัดนิทรรศการนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราลงทุนการจัดนิทรรศการไป หลายแสนเหมือนกันเพราะฉะนั้นงบในการจัดนิทรรศการในปีนี้ซึ่งเราตัดออกเนี่ยนะครับก็จะเอางบส่วนนั้นไปอุดหนุนให้กับนักเรียนที่เป็นตัวแทนไปแข่งขันที่พัทลุงนะครับซึ่งการจัดงานระดับภาคในปีนี้ที่พัทลุงระหว่างวันที่
ที่ ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันที่ทางเขตอยากจะช่วยสนับสนุนนักเรียนนะครับเพื่อ ให้นักเรียนที่เป็นคนเก่งของแต่ละโรงเรียนนะครับไปแสดงความสามารถอันเป็น สิ่งหนึ่งที่เป็นการจัดการศึกษาเพื่อสนองนโยบายในการส่งเสริมความเป็นสุดยอดของเด็กไทยในปีนี้นะครับ
ค่ะ ก็ระดับเขตพื้นที่นะคะ หกถึงแปด กันยายนนะคะ ผู้ที่ชนะเนี่ยก็จะได้ไปต่อ แล้วก็ไปเป็นตัวแทนเขตไปแข่งขันในระดับภาคที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
พัทลุงครับ
เรามาคอยลุ้นกันค่ะท่านผู้ชม วันนี้น่าเสียดายเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ มหกรรมวิชาการยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกเยอะค่ะ ติดตามกันได้ในครั้งหน้าที่นี่นราธิวาสเขตสองนะคะ วันนี้เราทั้งสามคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ